โอเคค่ะ วันนี้ก็ ขอสวัสดีเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ ลูกค้าทุกคนเลยดีกว่า ที่ติดตาม TheLord Shop อยู่นะคะ วันนี้มิ้นก็จะมานำเสนอตัวนี้ นั่นก็คือตัว เห็นเป้าเห็นเป้า Bio Stop นั่นเองนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยรู้จักแล้ว แต่อีกหลายๆคนเนี่ยก็คือยังไม่รู้จักว่าเราเนี่ยจำหน่ายพวกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดรวมไปถึงแชมพูต่างๆเหล่านี้ด้วย ซึ่งมิ้นไม่ค่อยได้อัพหรอก ก็คือจะสั่งมาใช้ แปลกเนอะเวลาคนลงโซเชียลแคมมันต้องแบบปัดผมนู่นนี่นั่นหามุมสวยไง แต่นี่ไม่เอาแล้วไม่หาแล้วได้ละได้มุมละ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาพูดกันนะคะว่าตัวนี้มันมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะคะ ตัว Bio Stop ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า Bio Stop นั่นคือหยุดสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตในที่นี้หมายถึงอะไรนะคะ ก็เป็นพวกจุลินทรีย์ตัวเล็กๆที่ไม่มีประโยชน์นะคะ หรืออาจจะมีประโยชน์ด้วย เพราะมันฆ่าเชื้อไงคะ ก็คือเราจะใช้ในการ เขาบอกปากเบี้ยวอ่ะ เดี๋ยวจัดปาก จัดรูป จัดรูปปากก่อนเนาะ ก็คือว่าเดี๋ยวจะพูดช้าๆด้วย เพราะมีลูกค้าหลายคนบ่นประมาณว่าแม่ค้าพูดเร็วนู่นนี่นั่น จริงๆเราก็พูดไม่เร็วนะ แต่แบบ เออ ก็ไม่รู้สิ ช่างมันจบประเด็นนั้นไป โอเค มาต่อเรื่อง Bio Stop ใช้ในการทำความสะอาดฆ่าเชื้อ ถ้าสมมุติวันนี้เรามีคลอดลูกหมานะคะ การที่เราทำได้นั่นก็คือเอาตัวนี้นะคะ ไปผสม อุปกรณ์ทางการแพทย์ก็คือไปแช่อุปกรณ์ ที่เราจะทำคลอดนั่นเอง ก็คือใช้ตัวนี้นะคะ หนึ่งต่อห้าสิบ ใช้ในการแช่อุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ หนึ่งต่อร้อย ใช้เช็ดทำความสะอาดโต๊ะอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะ ถ้าทำความสะอาดทั่วไปล่ะใช้เท่าไหร่ก็ใช้ หนึ่งพัน สมมุติว่าเรามีน้ำอยู่ หนึ่งพัน มิลลิลิตร เราจะผสมตัวนี้ลงไป หนึ่ง ส่วนนะคะ ก็ใช้ทำความสะอาดพื้นทั่วไป ถ้าสมมุติเราใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ เรามีน้ำอยู่ ห้าสิบ มิลลิลิตร เราใส่ตัวนี้ไปแค่กี่ มิล คะ กี่ มิล เขาตอบค่ะ หนึ่ง มิลลิลิตร นะคะ ก็คือมันเจือจางอะค่ะ แล้วก็เอาไปใช้กัน ตัวนี้ก็ใช้ความสะอาดทำความสะอาดทั่วไปได้นะคะ ก็จะเหมือนกับตัวที่มิ้นแจกที่ว่าเป็นสเปรย์ปิดๆอ่ะ อืม มันก็ผสมแบบเจือจางสุดๆแล้วก็ส่งไป ถ้าใครสนใจอยากสั่งทำไง สั่งไปลองใช้ก่อน เรามีขนาดทดลองนะคะ ขวดนี้ใช้ได้เป็นชาติจริงๆ ขอบอก ถ้าเกิดแบบ ช่างตามอัตราส่วนที่เขาบอกนะ แต่ถ้าเกิดแบบคุณมือเปิดอะไรแบบเนี้ย อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึง ซึ่งแก้ไขไม่ได้จริงๆ ก็คือว่าตัวนี้นะคะ เป็นขนาดทดลองราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ บาท ขนาดทดลองนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ จะส่งฟรีนะคะ ตัวนี้ ใช่ไหมไม่รู้ว่าจำไม่ได้ ห้าร้อยมิลลิลิตร สามร้อยหกสิบ เปล่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ราคากันแล้วกันนะ แต่ราคาไม่แพงหรอก ก็ลองดูหลายๆคนใช้แบบสี่ลิตรอะไรอย่างเงี้ย ที่บ้านก็ใช้สี่ลิตร ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามา แม่ค้าแลดูมึนๆเนาะ เออเนี่ย แล้วพักนี้ก็เนี่ย วุ่นวายเว่นเวอร์เดินสายอะไรแบบนี้ค่ะก็ถ้าใครสนใจอะไรเงี้ยก็ติดต่อเข้ามาละกันที่ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า สอง หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ตอบไลน์ช้าตอบเฟซช้าอย่าโกรธเขาอย่าแบบอย่าเพิ่งใส่อารมณ์นี่คะเพราะว่าอยากขายแต่บางทีมันเน็ตช้าอะไรอย่างเงี้ยต้องเข้าใจนะจุดๆนี้ด้วยแล้วก็บางทีช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง ชีพจรลงเท้ามากเดี๋ยวไปนู่นนี่นั่นนะคะก็ยังไงก็ฝากด้วยก็การตัว Bio Stop เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของ TheLord Shop ที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะตัวนี้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรที่พูดไปเมื่อกี้ค่ะ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า สอง หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หรือจะโทรหรือจะ inbox หรือว่าจะไลน์เข้ามาก็ก็แล้วแต่ตามสะดวกกันแล้วกันนะคะ ฝากไว้อีกเรื่องนึงเอ่อลูกค้าคะคือเรื่องเรื่องโอนสลิปไม่โอนสลิปอ่ะ ก็คือว่าอย่างนี้นะ สมมุติว่าเราทำการค้าขายกันใช่ปะคะเวลามิงเอ่อคุณไม่โอนสลิปมาแล้วเกิด มิงบอกว่ายังไม่ได้โอนคือรู้เข้าใจว่าเงินมันจำนวนน้อยบางคนว่าเออเงินแค่นี้ไม่โกงหรอกถ้าจะโกงโกงเป็นล้านบาทหนึ่งมันก็โกงกันได้เนาะถ้าเดี๋ยวนี้ยังไงก็ฝากเรื่องนี้ไว้แล้วกันมันจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันเรื่องโอนแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วย ฝากทั้งตัวสินค้าแล้วก็ฝากเรื่องสลิปด้วยนะจ๊ะแล้วก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าตอบไลน์ช้าหรือว่าส่งของช้าหรือว่าเออลืมส่งบ้างอะไรบ้างคือแม่ค้าค่อนข้างจะแบบอืม ไปแล้วอะสมองอะสมองไปละจริงๆไงก็ช่วยรบกวนด้วยนะคะไงก็เตือนเตือนกันมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะแนะนำได้ติชมได้ก็จะรับฟังไว้ทุกอย่างนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ